สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอาลาวพัฒนาครับ สำหรับงวดประจำวันนี้ 12 สิงหาคม จะมาสรุป 3 ตัวบนครับ แล้วก็ 2 ตัวล่าง ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันครับ ส่วน 3 ตัวบน เป็นการรวมสูตร 3 สูตรครับ นี่ สำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ตามหลักแล้วมันได้หลักร้อย ที่ผมเคยบอกไว้ ความจริงมันอยู่หลักร้อยนะครับ แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ย 8 ไม่มาครับ 4 มันมาแทน แต่ว่า 8 เนี่ย ไปคู่กับ 4 คู่กับ 4 กับไอ้สูตร เลขเด่น 2 ตัวนี่ครับ เนี่ยงวดที่แล้ว ก็เข้าไปที่ 8 4 แล้วสูตรนี้คำนวณแล้ว คือได้เลข 7 มันไม่แน่เหมือนกันครับ เลข 7 งวดนี้อาจจะมาก็ได้ หลักร้อย แล้วสูตรนี้ได้หลักหน่วยครับ สูตรนี้คืออยู่หลักหน่วยบนเลย จะได้เลขอยู่ 3 ตัว สูตรนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็ใช้เลขที่ออกนี่แหละครับ ก็บวกกันลงมาเป็นแถวยาวแบบนี้ ก็อย่างเช่นตัวอย่างผมจะ เอาให้ท่านดูก็ อย่าง 611150 ใช่ไหม เราก็เอาเป็นคู่ๆครับ 61 11 แล้วก็ 50 แล้วก็ เลข 2 ตัวล่างก็คือ 54 ก็เอา5เอาไอ้ 11 มาใส่อีกทีหนึ่งนี่ครับ 2 ตัวล่างจะได้ 11 อันนี้ 2 ตัวล่างจะได้ 54 ก็เอามาใส่ตรงนี้ คือจะเป็นเลข 4 คู่ครับ นี่ครับ ทั้งหมดจะได้ 4 คู่ 61 11 50 แล้วก็ 11 คือล่าง ใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง และทีนี้เราก็บวกกันลงมาครับ เนี่ยแถวเนี่ยบวกกันลงมา ได้เท่านี้ อันนี้ก็บวกกันลงมาได้เท่านี้ แล้วทีนี้เอา2ตัวนี่บวกกันอีกทีนึงครับ6บวก1อย่างเงี้ยจะได้7อันนี้ก็ได้2อันนี้ได้5อันนี้ได้2อันนี้ได้6เสร็จแล้ว เอาเลข5ตัวนี่บวกกันครับจะได้เลข3ตัว นี่ครับ7บวก2จะได้9 5บวก2ก็จะได้7แล้วก็เอา2บวก6ตรงนี้ก็จะได้8จะเป็นแบบนี้ครับเลข5ตัวบวกกันแล้วจะได้3ตัว แล้วก็เอาเลข3ตัวตรงนี้มาตั้งตรงนี้อีกทีนึงครับ นี่ครับ9 7 8ตรงนี้มาตั้งตรงนี้แล้วก็บวกกันลงมาครับร้อยมาลัยลงมาจะได้เลข1พอได้เลข1ปุ๊บเราก็ตั้ง1นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ตีเส้นอย่างนี้ครับ เหมือนกันครับอันนี้ได้9เราก็ตีเส้นแบบนี้มันก็จะได้ ตัวที่มันว่างอยู่คือเลข0เลข2เลข4เลข6แต่ผมจะเอาแค่3ตัว คือ0 2 4งวดนี้ ได้0 2 4พอ0 2 4ไอ้ตรงนี้มันได้นี่ครับ เข้าไปที่0มันก็ออกไปที่50แล้วตรงนี้ มันออก0ไอ้402ใช่ไหมตรงนี้ก็ได้2นี่ครับตรงนี้ก็ได้2ผมจะ นับออกมาเลย3ตัวคือ2 4 6ก็2ก็เข้าไปที่02อย่างงวดที่ผ่านมามันออก431ก็เหมือนเดิมครับเนี่ยตั้ง0ไว้คำนวณเราได้0แล้วก็เอา0ตั้ง ก็บวกไล่ลงมาครับตามตัวเลขก็จะได้เลขอยู่3ตัวคือ1 3 5งวดที่แล้วก็เข้าไปที่1ก็ออก3 1ได้3มาตัวหนึ่งก็เป็น10กับหน่วยเลยงวดที่แล้ว แล้วงวดนี้ก็เอา เลขตรงนี้ครับที่มันออกไปเนี่ย508 431ก็เอา50มาตั้ง8 4 3 1แล้วก็8 4แล้วก็บวกกันลงมา อันนี้จะได้4อันนี้บวกลงมานี่จะได้9แถวนี้ก็นับบวกกันครับจะได้5ได้2ได้4ได้2แล้วก็ได้3เอานี่มาบวกกันอีกทีนึงครับ เห็นไหม ก็จะได้7ได้6แล้วก็เอา2บวก3อีกทีหนึ่งจะได้5เอามาตั้งตรงนี้ จะได้7 6 5บวกร้อยมูลไลลงมาก็จะได้4พอได้4ก็เอา4มาตั้งครับ4 5 6 7 8 9 0 1แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ครับ สรุปหลักหน่วยงวดนี้ประจำที่12ครับจะได้5 7 9ครับจะอยู่หลักหน่วยบน เลข3ตัว นี่ครับ3ตัวนี้จะอยู่หน่วยบน มาสรุปกันครับ สำหรับ3ตัวบน ผมจะเน้นไปที่7งวดนี้หลักร้อยมี7กับ4ครับ7แล้วถ้าหลัก10ก็ได้7 2 7 4 2 7 7 3 7 4 3 7 7 3 5แล้วก็4 3 5เพราะว่าหลักหน่วยมันมี ให้วิ่งบนครับ วิ่งบนงวดนี้ วิ่งบนครับ ให้วิ่งไปที่7กับ5ครับ นี่ครับ วิ่งบน7กับ5ส่วนชุด2ตัวก็จะได้3 7 3 5 2 7 2 5แล้วก็7 7อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ สำหรับบน ส่วนชุดล่าง ล่างก็จะเป็นเลขนี้ครับ17 71 37แล้วก็73นี่ครับ นี่ครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 12/8/67 นี่ครับ มาลุ้นกันครับตอนเย็นครับ คลิปนี้ก็เอา สรุปลาวพัฒนา3ตัวบนกับ2ตัวล่าง มาฝากทุกๆท่านแค่นี้แหละครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ